สวัสดีครับ พามาดู การ ให้น้ำ หญ้าที่ เพิ่งจะปลูกใหม่นะครับ หญ้าที่หว่านลงไปนี้ก็คือ สวีทจัมโบ้ ปนกันกับ หญ้ารูซี่นะครับ พื้นที่ก็ประมาณหนึ่งไร่เศษๆรูซี่เนี่ย สิบกิโล สวีทจัมโบ้ก็ ยี่สิบกิโลนะครับ ที่หว่านปนกันเพราะว่า รูซี่เนี่ย จะโตช้ากว่าสวีทจัมโบ้ ก็คือต้องการ ผลิตผล อยากได้อยากตัดเร็วนะครับก็เลยเอาสวีทจัมโบ้ปนลงไป แล้วคราวนี้เมื่อ สวีทจัมโบ้ ตัดหมดก่อนนะครับที่เหลือต่อไปก็จะเป็น รูซี่หลังจากนั้นก็จะตัดรูซี่ไปตลอดนะครับ อันนี้ระบบน้ำเนี่ยผมเป็นสปริงเกอร์ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ต่อตรงจาก ซับเมิร์สไฟฟ้า หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ บางคนบอกว่ามันก็อาจจะพัง ก็ทดสอบดูใช้ได้ดีอยู่นะครับไม่มีปัญหา ตอนนี้มันยิงรัวกลับแล้วนะครับ ต้องหลบ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ตามสเปคที่เขาเคลมมานะครับ มันก็ สามสิบ เมตร ซึ่งจากการทดลองใช้ ถ้า ไม่มีลมพัดแรง ก็ไปถึงนะครับ สามสิบ เมตร แต่ต้องดูที่ ที่นี่ด้วยนะครับ ถ้าจะให้มันนี่ต้องดูที่แรงดันน้ำ ต่อตรงจากซับเมิร์สนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูซับเมิร์ส ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ต่อเป็นจากท่อสองนิ้ว แล้วก็มาเป็นท่อ ท่อส่ง พี อี เป็น รับแรง ดัน สูงนะครับ เนี่ย ต่อมายาวนะครับ ประมาณ โอ้เยอะครับ ท่อนเนี่ยใช้ไปเยอะพอสมควร น่าจะเกือบ สองร้อยเมตรได้มั้ง นี่นะครับ ยาวนะครับ เราจะพาไปดูซับเมิร์ส ถ้าใช้สองหัวมันก็ดีนะครับ แต่ว่าแรงดันน้ำมันจะไม่แรงขนาดนี้ มันก็จะ ทำให้ น้ำมันพุ่งไม่ไกล แล้วก็ บางครั้ง ด้วยความที่แบบว่าพอมันแบ่งไปสองหัวใช่ไหมครับ น้ำมันไม่แรงเนี่ย การตีกลับ ของสปริงเกอร์มันก็ไม่ทำงาน มันก็จะค้างเสียงดังตัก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 อยู่งั้นนะครับ อันนี้คือท่อ ที่ วาง นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำแบบถาวรคือผมแค่ทากาว จริงๆถ้าจะให้แน่นนะครับควรทากาวแล้วคราวนี้ก็ยิงน็อตยิงสกรูอีกชั้นหนึ่ง ส่วนแปลงตรงนี้ แปลงตรงนี้เป็นหญ้าไนนะครับ เพิ่งจะลงไปได้ สองวันนี้เอง ปลูกเมื่อวานปลูกเสร็จแล้วก็ นี่แหละครับรดน้ำเลยนี่คือสปริง นี่คือซับเมิร์ส ต่อตรง ตาม ขอบแนว แปลงที่ปลูกก็จะ เอาท่อนพันธุ์ เนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟ เสียบเผื่อไว้นะครับ เผื่อเวลาเรารดน้ำพวกนี้นะครับมันก็จะได้ไปด้วยนะครับแล้วก็มันก็จะได้เป็นทางเลือก ให้วัวให้ควาย ไม่ใช่กินแต่อย่างเดียว เหมือนคนนั่นแหละครับ กินจำเจซ้ำซากทุกวันทุกวัน บ่อยๆมันก็เบื่อ ตระกูลเนเปียนะครับข้อดีคือมันให้ผลิตผลเยอะ ให้ปริมาณเยอะครับ ท่านที่สนใจ ท่อนพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็คงจะพอขายแหละ หญ้าไนเนี่ยนะครับ ตรงนี้งอกแล้วนะครับ หวานไม่ดีกระจุกกันอยู่ นี่นะครับเป็นเล็กๆเพิ่งจะหว่าน โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ